ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นการเชื่อมโยงระหว่างจักรวาลวิทยา ฟิสิกส์ทฤษฎี และแนวคิดทางจิตวิญญาณได้อย่างกลมกลืนและลึกซึ้งยิ่ง ผมขอสรุปดังนี้ การเดินทางไปในจักรวาล เมื่อวิทยาศาสตร์สะท้อนธรรมะ วิทยาศาสตร์จักรวาลไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของดวงดาว หรือระเบียบเชิงฟิสิกส์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนความจริงลึกซึ้งที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในด้านจิตวิญญาณ และความสำเร็จในชีวิต 1. ความยุ่งเหยิงที่มีระเบียบซ่อนอยู่ เอนโทรปีและการเกิดจักรวาล แนวคิดทางฟิสิกส์ หลังการระเบิดครั้งใหญ่ จักรวาลเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงตามกฎเทอร์โมไดนามิกส์ข้อที่ 2 หรือที่เรียกว่าเอนโทรปีซึ่งบอกว่าเอกภพจะเอนเอียงไปทางความไม่เป็นระเบียบมากขึ้นเสมอ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ จากความยุ่งเหยิงนั้นกลับมีแบบแผนซ่อนอยู่ จนสามารถก่อรูปเป็นดาว ระบบสุริยะ และกาแล็กซีได้ แนวคิดทางจิตวิญญาณ ในทุกปัญหาจะมีทางออกซ่อนอยู่ แม้ในความสับสนที่สุดของชีวิต ก็ยังมีเมล็ดแห่งโอกาสซ่อนอยู่ หากเรามองให้ลึกพอ 2. เส้นทางมากกว่าหนึ่งไฟแมนและเส้นทางในควอนตัม แนวคิดทางฟิสิกส์ของริชาร์ด ไฟแมน ในกลศาสตร์ควอนตัม การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ไม่จำเป็นต้องมีเพียงเส้นทางเดียว อนุภาคสามารถทดลองเดินทางได้หลายเส้นทางพร้อมกัน และสุดท้ายเหมือนมันเลือกเส้นทางที่เป็นไปได้มากที่สุด แนวคิดทางจิตวิญญาณ ไม่มีทางเดียวสู่ความสำเร็จ ในชีวิตจริง เราไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางของใครเสมอไป เส้นทางของแต่ละคนอาจแตกต่างกัน และทุกทางอาจนำไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้